สามตัว
เงียบก็ได้ยินอ่ะ
นี่คือลูกหมู
ตัวที่หนึ่ง
ตัวที่หนึ่งลูกหมูบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย
ลูกหมูตัวที่สอง
เออ
สวยไหมสวยไหม
อันนี้ของเงินมากอ้วนของอ้วน
สวยไหมคะ
ครับ
สวย ลูกหมูตัวที่สามสวยไหม สวย
สวย สวย
เล่าแล้วนะ
เงียบๆนะเงียบๆนะ
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีแม่หมูกับลูกหมูสามคนสามตัวพี่น้องอาศัยอยู่ในที่แห่งหนึ่ง ลูกหมูตัวที่หนึ่งเป็นหมูที่ออกจะเกียจคร้านเป็นอย่างมาก มักจะแอบหลับเป็นประจำ ลูกหมูตัวที่สองเป็นหมูที่ตะกละที่สุด จะไม่ชอบทำงาน จะชอบแอบพักไปกินอาหารเป็นประจำ ส่วนลูกหมูตัวสุดท้อง เป็นลูกหมูที่มีความขยันขันแข็ง และชอบทำงานเป็นอย่างมาก ถึงแม้ว่าอาหารจะมีเยอะแยะมากมาย แต่อาหารก็ต้องหมดไป เพราะบ้านหลังนี้มีหมูขี้เกียจถึงสองตัวนั่นเอง วันหนึ่ง แม่หมูได้พูดขึ้นมาว่า
นี่พวกเธอ ตอนนี้พวกเธอก็โตกันแล้วนะ พวกเธอควรจะออกไปสร้างบ้าน สร้างที่อยู่อาศัยด้วยตัวเองได้แล้ว ออกไปสิไปเลย
เอ๊ะ แล้วเราจะสร้างบ้านด้วยอะไรดีนะ
ไม่เอาไม่อยากไปเลยอยากจะอยู่กับแม่หมูไม่อยากสร้างบ้านเลย
ใช่ใช่ ไม่อยากสร้างบ้านเลย
พวกเธออย่าบ่นอยู่สิมัวแต่บ่นอยู่นั่นแหละ ถ้าอย่างนั้นบ้านพวกเธอก็ไม่เสร็จนะ ไปสร้างเร็วๆเข้าเร็ว
หมูตัวโตจอมขี้เกียจ ก็ได้คิดบางอย่างออกมาว่า
อุ่นอุ่นมันเป็นเรื่องที่น่าเบื่อเหลือเกินข้าไม่อยากจะสร้างบ้านเลย แต่อย่างนี้ดีกว่าข้าสร้างบ้านด้วยฟางนี่แหละ มันคงเสร็จเร็วดี สร้างบ้าน
และแล้ว
นี่คือบ้านฟางของข้า
บ้านที่ทำขึ้นด้วยฟางก็ถูกสร้างขึ้นอย่างรวดเร็วและเสร็จลงในไม่ช้า
บ้านเสร็จแล้วปรบมือ
แล้วตบมือแล้วบ้านฟางเสร็จแล้วหลังนึงนี่พวกเจ้าดูฉันเป็นตัวอย่างนะเจ้าหมูสองตัวบ้านของข้าเสร็จแล้วพวกแกต้องสร้างให้เสร็จให้ทันเหมือนข้าล่ะ
พี่เก่งจังเลยสร้างบ้านได้สวยมากเลยสวยไหมคะ
สวย
ค่ะเพราะฉะนั้น
แต่ว่านะ บ้านที่ทำด้วยฟางเนี่ย ถ้าโดนลมพัด มันก็ปลิว จริงไหม พังง่ายด้วยจริงไหม
ถ้าอย่างนั้นฉันว่าเราต้องสร้างไม้ด้วยสร้างบ้านด้วยไม้ดีกว่านะแล้วไม้เนี่ยมีคุณสมบัติที่แข็งแรงลมจะได้พัดไม่ปลิวจริงไหม
จริง
ถ้าอย่างงั้น
เมื่อคิดได้ดังนั้นแล้ว
เราไป
หมูตัวที่สองก็รีบเข้าไปในป่า แล้วได้เก็บรวบรวมเอาเศษมาเอาไม้มาในทันใด
ตัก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  ตะปูตอกตรงนี้ตอกตรงนี้เดี๋ยวบ้านของเราก็เสร็จแล้ว ว้าวบ้านของเราก็เสร็จแล้วบ้านไม้สวยไหม แข็งแรงด้วยลมไม่พัดแน่ๆเลย
เอาสิงโตอยากดู ไหนสิงโตเอาให้มันดู
อ๋อ แต่ว่าบ้านไม้นี่นะ ถ้าโดนอะไรพัด
พูดดังๆเลย
โดนอะไรพัดแรงๆก็คงจะปลิวโดนอะไรมากระแทกก็คงจะพังทลายสินะ
ใครจะเหมือนบ้านของเธอล่ะมัวแต่ขนอิฐอยู่ได
งั้น้เราต้องสร้างบ้านด้วยอิฐดีกว่า
แม่บ้านที่สามแล้ว
บ้านที่สามเราจะต้องสร้างบ้านด้วยอิฐ เพราะว่าอิฐเนี่ยแข็งแรงลมพัดก็ไม่ปลิวอะไรมาชนก็ไม่พัง งั้นฉันจะสร้างบ้านด้วยอิฐแล้วกันนะ
น้องหมูตัวที่สามได้แบกเอาอิฐมากองรวมกันไว้ เรียงกันทีละก้อนทีละก้อนและฉาบด้วยปูนอีกครั้งอย่างเหนียวแน่น
เมื่อไหร่จะเสร็จอ่ะจะมืดค่ำแล้วนะ เดี๋ยวหมาป่าก็ออกมาหากินหรอก
เดี๋ยวนะถ้าแกโดนหมาป่ากินแล้วฉันไม่ช่วยเลยจะแย่นะ
ไปเร็วสิ ใช่ใช่อ่ะ
เราค่อยๆเรียงไปทีละก้อนทีละก้อนทีละก้อนเดี๋ยวมันก็คงจะเสร็จแหละ
เมื่อความมืดเข้ามาเยือน บ้านที่ถูกสร้างขึ้นจากอิฐของหมูตัวที่สามก็ได้เสร็จลงเรียบร้อย
โอ้เสร็จสักทีง่วงนอนจังเข้าไปนอนดีกว่าหมาป่ากำลังออกมาแล้วดีนะที่เราตั้งใจทำจนเสร็จสมบูรณ์ กลับไปนอนก่อนดีกว่า
เข้าบ้านแล้ว
เช้าวันรุ่งเช้าวันต่อมาเอ็กเอ็กเอ็ก
ไก่ขันแล้วเช้าแล้วไก่ขัน
แม่หมูได้พูดกับลูกหมูทั้งสามตัวว่า
ว้าว นี่บ้านของพวกเจ้าเหรอ โอ้ยช่างสวยและทำได้ดีมากๆเลยนะ ดังนั้นพวกเจ้าก็สามารถที่จะออกไปหาอาหารกินเองได้แล้วละสิ
ไม่เอาไม่เอาน่าเบื่อจะตายแล้วข้าก็เหนื่อยแล้วด้วย
ใช่
เฮ้ยบ่นกันอยู่นั่นแหละ
แม่หมูละอายใจกับลูกหมูทั้งสองตัวเป็นอย่างมาก ในขณะนั้น ลูกหมูทั้งสามตัวได้ออกเดินทางไปในป่า ทันใดนั้น มีหมาป่าตัวหนึ่ง ที่เดินดมกลิ่นหาเหยื่ออยู่ในป่าแถวๆนั้นได้แอบเห็นหมูทั้งสามตัวจึงรีบสะกดรอยตามไปในทันที
ตัวอะไรเนี่ย ลูกหมูน้อยน่ากินจริงๆเลย แต่เอ๊ะเราจะกินลูกหมูตัวไหนก่อนดีนะ กินตัวไหนก่อนดี
กินตัวไหนก่อนดีน้องๆคะกินตัวไหนดีเอ่ย
อะ กินตัวไหนก่อนดี ตัวไหนตัวไหน ตัวไหนตัวไหน
ตอนไหนตอนไหนตอนไหน
อ่าฮะรู้แล้ว ต้องกินกับตัวที่สร้างบ้านด้วยฟางนี่แหละ มันดูอ่อนแอใช่ไหม บ้านนี้พังง่ายไหม
พังง่าย
ง่ายง่ายงั้นก็กินเจ้านี้แหละก่อนเพื่อน
ทันใดนั้น เจ้าหมาป่าก็เดินตรงไปที่หน้าบ้านของฟาง
เปิดประตูเปิดประตู
โอ้ยหมาป่ามาแล้วทำไงดีเนี่ย
เปิดประตู
ไม่เปิดไอ้เจ้าหมาป่า
เปิดประตูเดี๋ยวนี้ไอ้ลูกหมู
ข้า ไม่เปิด
เจ้าไม่เปิดเจ้าคิดว่าบ้านอ่อนแอของเจ้าข้าจะทำอะไรไม่ได้เหรอ
ไม่ช่วยข้าด้วย
ข้าเป่านิดเดียวเดี๋ยวก็ล้มแล้ว ช่วยกันเป่าเป่าช่วยกันเป่าเร็วเป่า
เป่าเร็วเป่าแรงแรง
เป่าแรงแรงบ้านไม่พัง
ช่วย
ปู
ช่
ไอ้ลูกหมูหยุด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 เดี๋ยวนี้หยุดเรานึกว่าเจ้าหนีมาหลบอยู่ในบ้านไม้แล้วข้าจะทำอะไรเจ้าไม่ได้เหรอ
รู้แล้วรู้แล้วว่าเราจะพังไหม
ใช่ไม่ได้หรอก
ทำได้ไหมทำได้ไหมคิดว่าทำได้ไหม
ไม่ได้
เปิดประตู
ไม่เปิด
เปิดประตู
ไม่เปิด
เปิดประตูมาเดี๋ยวนี้ลูกหมูสองตัว
อะไรของเราเนี่ยหัวเราะตลอดงานเลย
งั้นข้าจะพังบ้านเจ้าเดี๋ยวนี้ล่ะ
ไม่
ปึ้ง
พังบ้านแล้วพังบ้านแล้ว
ปึ้ง ปึ้ง ช่วยด้วยเจ้า มานี่ให้ข้ากินเดี๋ยวนี้โดนกินเดี๋ยวนี้โดนกินเดี๋ยวนี้ หยุดเดี๋ยวนี้หยุดเดี๋ยวนี้จะหนีไปไหน หนีมาอยู่บ้านอีกนึกว่าข้าจะทำอะไรไม่ได้เหรอคิดว่าหมาป่าจะทำได้ไหมน้องๆ
ไม่ได้
ทำไมไม่ได้อะคะ
ทำด้วยอิฐแข็งแรง แข็งแรง
ได้ไหม
ไม่เป็นไร
หมาป่าแข็งแรงนะหมาป่าเก่งด้วยทำได้ไหม
ไม่ได้เพราะอะไร ไม่ได้เพราะอะไร
ได้ไหม
ไปดูไปดูไปดู
เอาเราดูทำได้ไหมเปิดประตูเดี๋ยวนี้
ไม่เปิด
เปิด
ไม่เปิด
ไม่เปิดใช่ไหมงั้นข้าจะพังแล้วนะ
พังมันเลย
ได้ ตึ้ง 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 บ้านเจ้าแข็งแรงจริงๆฝากไว้ก่อนเถอะเดี๋ยวข้าไปคิดก่อนว่าจะทำยังไงกับเจ้า
หมาป่าได้รับบาดเจ็บและจำใจต้องถอยห่างออกไป
นอนไหม
หมูทั้งสามตัวตกลงใจกันว่าจะอาศัยอยู่ในบ้านของหมูตัวที่สามส่วนเจ้าหมาป่าก็หายเงียบไป และแล้วในวันหนึ่ง พวกลูกหมูทั้งสามตัวได้ออกเดินทางไปยังในป่าเพื่อจะไปเก็บผลไม้
ไปเราไปหาอะไรกินในป่ากันดีกว่า เราไปหาอะไรกินกันในป่ากันดีกว่าเนาะ
หมาป่าจึงได้ปรากฏตัวขึ้นทันที ลูกหมู
นี่มันไอ้ลูกหมูวันก่อนนี่นา
ทั้งสามตัวเมื่อเห็นแล้วจึงได้ปีนขึ้นต้นแอปเปิ้ล
หยุดเดี๋ยวนี้มาให้ข้ากินซะดีๆมาให้ข้ากินซะดีๆมาให้ข้ากินซะดีๆโอ้โห
ปีนขึ้นต้นไม้กันดีกว่าพี่
อ๋อ พวกเจ้าหนีขึ้นต้นไม้แล้วข้าจะขึ้นไปยังไงล่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวข้าจะลอยตรงนี้แหละ ดูซิว่าเจ้าจะลงมาเมื่อไหร่ลงมาเมื่อไหร่ล่ะโดนกินแน่นอน
เมื่อเวลาผ่านไปนานหลายชั่วโมง หมูตัวที่สามก็ได้คิดขึ้นมาว่า
เจ้าหมาป่า เจ้าคงหิวมากแล้วสินะ ฉันจะเอาผลไม้ให้เจ้ากินก็แล้วกัน นี่แอปเปิ้ลไปกินซะ
ทันใดนั้น
โอ๊ย
ทำไมคะบอกพี่
แกจะหนีอย่างนั้นเหรอ
ทำไมทำไมทำไม
โอ๊ยหนีเข้าบ้านอีกแล้วอ่ะแล้วข้า
ไม่ทำแล้วไม่ทำแล้วพี่ซ่อมให้แล้วพี่ซ่อมให้แล้วใส่หัว
ลูกหมูกลับบ้านอย่างปลอดภัย
เดี๋ยวพี่ซ่อมให้
หลังจากนั้นต่อมาไม่นาน
กลับบ้านแล้ว
หลังจากนั้นต่อมาไม่นาน
อ่ะจะทำยังไงดีนะถึงจะได้กินลูกหมูน้อยสามตัวนี้ทำไงดีช่วยพี่คิดหน่อยแล้ว
ทำไงดี
ทำไงดีอ่ะทำไงดีทำไงดี